กับสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ <coughs> สบายดีเนาะ หามาหาแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เห็นยังวะ
ข้าวกินข้าว
เห็นยังแม่
กินข้าว
กินข้าวเออ กินข้าวกับหยังเจ้านะ
หลายแนว
หลายแนว
แกงเห็ด
เออโห
ต้มไก่
โอ้พี่น้องแกงเห็ดต้มไก่เพิ่นคือได้อาหารดีแท้
จักแล้วก็เอามาให้กิน
อืม
เงิน
ได้อาหารดีเนาะ
เงินตัวเองได้
เออบ่เป็นตัวเองได้เพิ่นนะ ของเจ้าล่ะบ่หาเนาะก็บ่ได้แล้ว กินข้าวผู้เดียวพี่น้อง เดี๋ยวไปนี่ก่อนแป๊บนึง ไปเฮือนแม่เฒ่าก่อน ไปเฮือนเฒ่าอุ่นก่อนพี่น้อง เฮือนแม่เฒ่ากัปตันนี่แหละ แทนแทนแทน
โอ้ยมืดขนาดเลยพันกระซื้อ
เจ๊
สบายดี
ในนมน่ะใส่ถุงให้หน่อยสิ
สวัสดีพี่น้อง
อันนั้นอันนั้นนมของแท้แน่นะ
คอยมักขันนมแล้ว
<laughs>
มักบาย
อย่าไปจับอย่าไปจับมันสิพิษซ่องเด้อนมนะ <laughs>
ปิด
ใส่ใส่นมเฮาน่ะใส่นมเฮาน่ะ
อ้าวนมโตกับน้ำโตหันเด้
ใส่นมเฮาเฮา
มาถามหานมโตน้ำหมู
ใส่นมเฮาจ่ายเงินไว้นะแม่เฒ่า
เออ คืออยู่นี่ใช้นมเฮาใช้นมเฮานมโตติดอยู่ในกระโตอยู่
คูโน่มายังวะไม่ใช่มาหลับเนาะพี่น้อง มาหลับจ็อบ
มาหับเงินเขาผากมาให้ค่าสร้างเงินเขา
เออ เป็นนี่หลับด้วยเนาะ
ของอีหลา
อืม อันนี้
ฉันก็ไม่ได้เพราะ
อืม
เอานุ่มเขาโก้ทานในอีอยู่นั่นนะ
อืม
เออ
เออผู้ได้ลง
ยังเซออยู่ไหนไปเอาให้มัน
ได้ใส่หัวไปใส่ถุงให้มาเร็วๆด่วน อู้เจ้าหลดถาเอานมอยู่
ไปสิกับนม
มึงอีนี่
เราเสียดคืนได้บัด
กูจะเขียกัน
สินกูสีเขียแล้ว
พี่น้องเอ้ยนมแล้วนะมันมันมันนิ่มดีเฮาหมักบายมากเลยแล้วคันบ่ได้บายนมเนี่ยคือว่าบ่ได้มาเงินได้อุ่น
นมไผ่บนิ่มนะเดียวนี่
นานกรุณาอ่านขอควบด้วยนี่
โอ้ตู้ไอ้ใส่เครื่องสำอางเอื้อยหลังเฮานี่คักอีหลีเนาะ ตู้กระจก
หักบ่
โอ้คักคักขี้ฝุ่นมันก็บ่ติดแนวนี่
จะจีแต่ไฟบุรีเลยเนาะ
อืมมันหลายห้านโพดบ้านเฮามีแต่ห้านอลังการ งานสร้าง
อ้าวเลือกเอาโลดว่านี่แกอะไร
นี่บ่
ยังดวงดี
เออ นี่แหละบ่ต้องใส่ถุงเนาะ ต้องใส่ถุงดอกอืมอุ้มไปโลดพี่น้อง อืม ผู้ไม่ใหญ่เราบ่มาเรากินข้าวอยู่ผู้ ข้าวอยู่เฮือนผู้ เฮือนเพิ่นมีสองหลังพี่น้องเอ้ยเฮือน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 กกเฮือนเข้าเพิ่นตัวนะ เฮือนเก่าแก่เนาะ เฮือนเพิ่นเฮ็ดได้หลายปีเลยแหละพี่น้องเอ้ย อืม เฮือน แม่ทวดอันนี้เฮือนย่าทวดพี่น้อง
มันเคยอย่าง
บึ้ม
มึงเอาไปเถอะ
เอามาให้เจ้ากิน
โอ้มันคืออะไรก็ได้เลย
เอามาให้เจ้ากิน
อืม
ดีใจบ่
โอ้ยดีใจเลย มันให้ยืนให้โชคให้งานให้หังให้มีลูกหลาน
เออดีใจพี่น้องอ่าเดี๋ยวกัปตันจะจึงกล้องไว้
ให้ได้
นี่พี่น้อง นี่ สบายดีพี่น้องยัง สบายดีและนะท่านผู้ชมนะ
อืม
เนี่ยท่านสบายดีท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ สบายดีนะแม่
อืม
เออ
บุจักเลย
เออ
สบายดีพี่น้องดี
เออ
ไปสวัสดี
มีแห้ง ห่างมีดีแล้ว
นี่ เงิน เอฟ ซี
สวัสดี คนโศกคนหมัน
เงินพี่น้องเขาเบิ่งซ่องเฮา
คนรวย
เฮาได้เงินแล้วเฮาเอาซื้อนมให้เจ้า เป็นไงดีใจบ่
โอ้ย ให้เนี่ย
เอ้ยใช้เมียบ่มีเมียจักเถื่อ
หอยบัดได้
ฮะ
บัดเอา
บัดเอาเพิ่งไม่ได้สิได้
ว่าจักเลยฮะจักมันโตเลยเฮ้ย
อืม
ตัวเอาก็ได้เลย
อ่ะ
มันจะไปใส่หนี
สองแพ็ค กิน
อ่าถูกให้หังให้มีลูกหลาน
ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้ได้เงินได้คำดังมาเด้อหลานเลย
ให้ร่างกายมัน ให้ร่างกายไอ้
อืม สาธุอยู่ดีมีแห้ง
แข็งแรงกินนม เวลางัวควายมากก็ไหลมันโลด
ไหล เอาควายมีไหลได้ดอก
เออ
อ่าโอ
นี่แห้ละนี่ขอบคุณ
ยค่ะ อืม
เออขอบอกขอบใจไอ้
เออ
พี่น้องทั้งฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็คนลาวเฮาเออ
นี่แหละ เออ
นี่แหละเพิ่นเข้าเบิ่งเฮาก็ได้เงินจากการเพิ่นเข้าเบิ่งเฮาก็เอาเงินมาซื้อนมให้เจ้า
อืม เออสาธุเด้อหังหังมีขวควง
อืม สองแพ็คนี่ก็
มันเงิน
เท่าไหร่วะสองแพ็คนี่ก็ร้อยหกสิบ
โอ
บาท
้
อืมดีใจเลยเนาะ
ก็ดีนั่นแหละ
เออ
ว่าหันหมูมีแนวให้ลูกให้หลานนะ
ดีใจแล้วนี่ให้กินตลอดให้กินคูเดือนเลยนี่เฮาซื้อให้คูเดือนเลยนี่
บ่ได้ อืม บ่ได้เพิ่งพ่อเพิ่งแม่แม่แม่บ่มีเลยลูกหลานเลี้ยงก็สาธุให้หังให้มีให้กวงให้ควง
เฮาซื้อให้คูเดือนนี่เจ้าจืออยู่บ่
เออเออเออ
บ่ เจ้าจืออยู่แม่
เออ
เจ้าจืออยู่ว่าซื้อนมให้เจ้านี่
เออ
<laughs> บ่จือพี่น้องบ่จือ
ให้จืดจืดแล้วเฮ้ย
อืม เอาให้นี่สองสามมื้อนี่ลืมโลด
อืมบัดลืมก็ลืมเขาเอาก็ชวดมาเมื่อ
อืม อ่า
เขาหาแม่บอก
นั่นแหละ
กินข้าวน้ำนั่นนะ
บ่นะเฮากินอิ่มแล้ว
จักแม่นยังเลย
อันนี้เอาให้เจ้าเลยเฮาจะเอาเมื่อไว้ให้เขาเอาไว้ให้เจ้าเด้อ
ว่าอยู่นี่แหละเขาสิบ่ให้เบิด
เฮ้ยเขาให้เบิดเขาปฏิตัวเจ้าหยังลูกเจ้า
บ่ตัวแหละเรื่องเขา
อืมเอาให้เขาใส่ตู้เย็นไว้ให้มันจังแซ่บเนาะ
เงี้ยแพ็คหนึ่ง
เออเอาเมียนนี่แพ็คหนึ่ง
ข้าวเงี้ยแพ็คหนึ่งกูจะกินอยู่คู่มือ
เออ ไอพี่น้องเพิ่นว่าเอาเมียนอยู่นี่แหละเบิดสองแพ็คเพิ่นว่าเดี๋ยวเขาสิบ่เอาให้เพิ่นว่าเขาสิเอาให้บ่เบิด <laughs>
<laughs> ว่า
เพิ่นย่านลูกสาวโกงย่านลูกสาวเพิ่นโกงอีกโอ้ยเขาบ่สิโกงหยัง
ว่าอย่างขายน้ำเนื้อมันลาย
โอ้ยขายกับนมเขาขายน่ะสิอึดสิอยากบ่นมเขา
อืม อึดแล้ว
อืม
อย่างเขาบ่ให้กินได้
กัปตันก็ขอขอบอก
สาธุ
ขอบใจเนาะขอขอบพระคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะ
ขอมกขอบใจ ขอบคุณหางมีดีได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม ที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปของกัปตันก็แบบว่าพี่น้องเขามาเบิ่งมาชมก็ได้บุญไปนำตามๆกันแหละพี่น้อง
เออ พี่น้อง ทางไทยบ่
แม่นไทยลาวต่างประเทศมีเบิด
เออ
อ่าขอบอกขอบใจขอบพระคุณเนาะพี่น้องเนาะ
คือกูบ่เห็นมึงมึงไปอยู่ไส
ที่เขามาสนับสนุนช่องกัปตันฮะ
มึงไปอยู่ไสคือบ่เห็นมึง
ไปอยู่ไสเด้กลับมาถ่ายเจ้าตลอด
บ่
เออ
กูลืมบ่
ตอนนั้นก็เอาเงินให้สองร้อยบาท
อะไร
ตอนนั้นก็เอานมให้เจ้าก็สองแพ็ค
โอ
ถือละสอง้สามแพ็ค
ย เป็น
เจ้าหักลืมแล้วเจ้าลืมแล้วแม่เอ้ย
เป็นบ้าเนาะ
เออเจ้าลืมแล้ว
โอ้ยห่างมีดีได้เด้อลูกเอ้ยให้ได้เมียคนผู้ผู้ดีเด้
สา ธุ อืม สาธุ
อให้คำให้สู้
อืมที่แน่ๆนะก็ขอให้ได้เมียก่อนเนาะ
อืมให้มีดี อ่า
<laughs> ที่แน่ๆก็ขอให้ได้เมียก่อนเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ยังบ่มีเมียเลยเออตอนนี้ยังยังบ่มีฮอดผู้สาวเว้าง่ายๆซะ
อ่า อ่า
ยังบ่มีฮอดคนมาจีบเนาะ
อืม เอาถอน
พาเอาไปหยัง เจ้าย่านบ่ได้กินซีนซะบ่ซีนก็กินเลยเลย่
โอ้ย บ่แม นบ่อยากสิ่งดอกให้ได้ลูกได้เมีย
ว้ายพาเอาไปหยังลูกเมีย
ได้ลูกแล้วมันได้ใช้บ่ได้นั่งดอก เฒ่าเอาเมียน่ะแล้วโอ้ยมันได้สิได้ใช้ลูก
โอ้ยไป สิไปพึ่งสิไปอยากใส่ลูกทีเนี่ย
เพิ่งหยังเพิ่งลูกนั่นแหละสิเพิ่งไหน
เอ้ย
คือแม่โตของมือแล้วเพิ่งโตเฮ้ย
คือ เนาะ คือเจ้าโอ้ย
อืม
บ่ได้พึ่งเฮาดอกบ่ได้พึ่งเฮาพอปานใดดอก
เออก็ได้เพิ่งทำนี่เลยเพิ่งทำอยู่ไกลหั่นน่ะ
เฮายังเอาไอ้เฮายังเอาชีวิตเฮาบ่รอดเลยแม่เอ้ย
โอ้ย
ยังหาเงินบ่กุ้มเจ้าของล่ะ
คุ้มไปทางสั้นแหล้วนะ
อืม พอได้ พอได้อยู่ได้กินวัยรุ่นพอได้เล่นได้หัวน้ำหมู่น้ำพวก
อืมเออพอ
เออพอได้เข้าสังคมไปงานนั่นงานนี่น้ำหมู่ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กิน
ดีอยู่แล้วทำนั่น ใครก็บ่เฮ็ดได้จักกีบแต่ว่า
แม่น หากบ่ได้ขอแม่เด้
อืมมันดีเบิด
อ่าเฮาบ่ได้ขอเงินแม่ได้มีแต่หาเงินเองได้ หาใช้เอง
จักคนเอ้ยน้องกูลืม
มีเฮาบักลัดสู้บักเทินมีสามคน
สามคนบ่
อ่าผู้ชายเบิด
เออ หลาย
อืม
มีแต่ผู้ชายเบิด
ผู้ชายเบิด
อืมยิ่งผู้หนึ่งของใครเนาะ
อืม
อืม กูก็บ่ได้ไปจักเถื่อเฮือน เนี่ย
โว้เฮาเฮ็ดห้านสิแล้วเลยเด้
บ่
ห้านค้าเอาห้านบักใหญ่
กูขี้งอย่างมันยังดอก
ห้านค้าห้านบักใหญ่ให้เขายู่ใส่รถไปเบิ่งโลดคันอยากไปเห็น
มึงมาอยู่นี่
อืมอยู่นี่ตลอด
อืม ลืมลูกลืมหลานแล้วเนี่ยคงมือลืมบ่เห็นนี่แหละ
บ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้ไปเฮือนนี่
อืม
หลายปีแหละเพิ่นย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม ไปแล้วเมื่อย
เพิ่นย่างไปบ่ได้อ้าผิวหายยังอ่ะน่ะ เออหายแล้วผิวหาย
แอบเขาหั่นแหละ
โอ้ยบักดากเอ็นมาพี่แม่ มาพี่มาพี่ เออดากเอ็นเอ้ย ดากเอ็นมาพี่ดากเอ็น นี่แหละเฮากับบ่มีหยังให้เจ้าเนาะ
โอ้ยเบิดเท่านี้แหละซ้ำนี่เลยเฮ้ย
เออ มีหยังให้เจ้ามีแต่นมนี่แหละเอาให้เจ้านะแม่เอ้ย
เอาหยังบ่แม่นสิห่างสิมีสิหาได้อีกโอ้
อืม โดย
ได้ซ้ำนี้ก็ดีเลยหลานเอ้ยได้กินน้ำอยู่ซั่น ห่างให้มีลูกหลานก็ได้ให้ได้เมียผู้ผู้สู้ผู้ดี
อืม
เด้อ
ให้ร่ำให้รวย
อืมให้ร่ำให้รวย
อย่าให้ซวยจักเถื่อเนาะ
อืมบ่ให้ช่วยจักเทื่อแหละ
พี่น้อง เอฟ ซี
เงินไหลมาทองไหลนองมาลูก
ไอพี่น้องเอฟซีพี่น้องที่เขามาเบิ่งกัปตันกับแบบว่า
อืม
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนหาเงินหาคำให้ได้เด้อพี่น้องเด้อให้ร่ำให้รวยเนาะ
อืม อืมให้ร่ำให้รวยไม่ช่วย ให้ได้เลยเลย
สาธุ
ไม่ช่วยจักเทื่อ
เออ
หังให้มีลูกหลาน ให้เมียกันค่ะ
เฮ้ย พี่พี่มาเข้ากล้องน้ำอ้ายพี่ มาเข้ากล้องน้ำอ้ายพี่ เออ อันนี้ อันนี้ก็เป็นไอ้
ทุกกินข้าวแล้วบ่
ปอกปูนข้ามหมากพี่น้องเอ้ย
หือ
มีดชินาคตัดที่เสียอันนี้ เออมีดชินาคตัดที่เสีย ปอกปูนแม่ไอ้แนวแนวตำปูนเจ้าแต่เก่าอันนี้ทองนะปอกทองนะแม่ มันไปใช้แหละปอกทองเจ้านะ
เอาเมียน
เอาเมียนแหละ
อืม
เออ ไปแล้วเราเอามาให้เฮาเด้อสิเอาไปขายเด้อ
ไปขายยังเลยแพงอยู่
<laughs>
นี่ก็
ปอกปูนทองพี่น้องเอ้ย ปอกปูนทอง โอ้เพิ่นเอาไว้ไปแล้วของเก่าแก่เพิ่นนั่น อันนี้เป็นสากพี่น้อง สากตำหมากที่เสียเพิ่น เอาใส่แล้วก็ตำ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  ตำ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 ให้มันมุนแล้วก็เคี่ยวพี่น้องบ่มีแขวเออย่าทวดเพิ่นบ่มีแขว เออ
อืม
ย่าทวดเพิ่นบ่มีแขวพี่น้อง
จักคนอยู่หั่น
ฮะ
อยู่หันจักคน
โอ้ยเกือบหมื่นคนเบิ่งน่ะ
อันใด
เออ
โอ้
เกือบหมื่นคนเลยได้คนติดตามเก้าพันปลายเกือบหมื่นคนเลย
เบิ่งใกล้หลาย
<laughs>
เบิ่งไทยก็บ่คัก
เออเพิ่นเว้าให้เด็กน้อยผู้เบิ่งทางหลังกล้องเนาะ
<laughs> บ่สิจู้
<laughs> กับพิว ตำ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  มันมุนมันมุนแล้วก็เอาเข้าปากเนาะพี่น้องเนาะหมากเพิ่น อืม อืม
อืม
เด็กๆเด้อเด็ก
พี่น้องทางไทย
ๆแมนฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเบิ่งเบิด
อืม
อย่าเฮ็ด
ได้จักนาทีแล้วเนาะเบิ่งอ้ายสิไปเบิ่งเบิ่ง โอ้สิบสี่นาทีแล้ว มาฮอดสนีกัปตันก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี
มึงกิน อืม
อืม
สบายดีพี่น้องเด้
เออ
อ มึงหันคนยืนเด้อให้ร่ำให้รวย
เอาไว้นี่แพ็คหนึ่งเนาะ
อืม
เออไว้นี่แพ็คหนึ่ง
อืม
เอาไปไว้ให้แม่เฒ่าอุ่นเอาไว้ให้เจ้าแพ็คหนึ่งโอเค
อืม
บายบายเด้อพี่น้องบายบายเด้อพอกันคลิปหน้า